สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ พามาชมนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนยางนะครับที่ผมไปเปลี่ยนว่าไปเปลี่ยนที่ไหนยังไงนะครับร้านไหนนะครับของลานสักนะครับท่านใดที่อยู่ลานสักก็จะแนะนำนะครับ นี่ครับร้านนี้เลยครับผมเจ๊รัตการยางนะครับ ร้าน ยางใหม่ปีใหม่ไม่ตกสต็อกนะครับยางดีเกรดดีคุณภาพดีนะครับ ต้องที่ร้านยางเจ๊รัตนะครับผม อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลลานสักนะครับก็สามารถ เข้ามาใช้บริการได้นะครับตั้งแต่ 7 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับนอกเวลาก็สามารถ ไปนอกสถานที่ได้นะครับหรือโทรเข้ามาแจ้งว่า ยางรั่วตรงไหนเสียตรงไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับก็มีบริการไปนะครับผม นี่ครับ ยางรถไถผมก็เปลี่ยน ใหม่นะนี่ตอนนี้การงัดนะครับงัดเป็นยังไงนะครับนี่เครื่องงัดได้มาตรฐานนะครับ ลูกค้าไม่ต้องรอนานนะครับผมมี เครื่องงัด2ตัวมีพนักงานคอยทำให้ตลอดนะครับไม่ต้องรอคิวนาน ของผมจะเปลี่ยนเฉพาะยางนอกนะครับยางในก็ยังพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนเพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับใจจริงก็อยากเปลี่ยนนะครับแต่ก็ ตรงนี้ทุนทรัพย์น้อยนะครับยังพืชผลผลิตยังไม่ได้ ยางรถไถยางหน้าผมจะเป็นขอบ16นะครับ ตัว36แรงนี่ใส่มาแล้วครับ เป็นยี่ห้อที่ผมเลือกใช้จะเป็นยี่ห้อ Dunlop นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับจะมีหลายยี่ห้อจะมี Dunlop มี โอตานิ
เต็มพื้นเลยดิเจ๊
มีหลายยี่ห้อนะครับก็สามารถมาเลือก ที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ขั้นตอนการใส่ก็ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับถอดใส่ รวดเร็วทันใจแน่นอนครับทันใช้นะครับ นี่ครับก็จะมียางสต็อกไว้นะครับเป็นยางปีใหม่ ก็นี่ครับตรงนี้สังเกตตรงนี้จะมีสัปดาห์มีปีบอกอยู่นะครับ มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่ารถไถรถยนต์รถเก๋งนะครับ มีหลายค่ายนะครับแล้วเราสามารถ เลือกได้นะครับหรือ อยากได้ค่ายไหนเป็นพิเศษที่หน้าร้านไม่มีก็สามารถสั่งได้นะครับอาทิตย์เดียวไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางรถไถใหญ่ ที่ล้อหลัง ขอบ24 26 28 30 34สั่งได้นะครับยางรถ รถโม่มันรถต๊อกต๊อกนะครับ มีหมดนะครับนี่จะเป็นยางดอก AT ก็มีนะครับ ยางลายซิ่งก็มีอันนี้ ถังลมก็จะเป็นถังลมไนโตรเจนสามารถ เติมลมไนโตรเจนได้นะครับเปลี่ยนยางพร้อมลมไนโตรเจนฟรี นี่ครับแม็กรถอีแท็กแม็กรถเก๋ง มีเลือกมากมายนะครับแม็กรถกระบะแม็กซิ่งนะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้นะครับ ที่ร้านยางเจ๊รัต หรือเจ๊รัตการยางนะครับ มีลิฟต์ยกอย่างดีได้มาตรฐานนะครับผม คิดจะเปลี่ยนยางคิดถึงเจ๊รัตการยางอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลลานสักครับ ติดกับตลาดคลองถมฝั่งทิศตะวันออก สวัสดีครับ